สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองค่ะวันนี้มาทานราดหน้าเส้นหมี่ค่ะเคี้ยงเอ็มไพราดหน้าเส้นหมี่ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่หมูนุ่มๆชิ้นใหญ่ๆเพื่อนๆดูหมูดิ นี่สัญลักษณ์เคี้ยงเอ็มไพก็จะเป็นแบบนี้หมูหมูชิ้นใหญ่ๆนุ่มๆหมูนุ่ม นี่นะคะเพื่อนๆจ๋าราดหน้าเส้นหมี่จ้าเคี้ยงเอ็มไพเพื่อนๆจ๋านี่ นี่เส้นใหญ่ไหมเพื่อนๆดู เอ้ยหมูใหญ่ไหมเพื่อนๆดูหมูใหญ่ใหญ่ดู เส้นหมี่เพื่อนๆจ๋าวันนี้เรามากินราดหน้าเส้นหมี่กันนะคะ ซื้อมาตั้งแต่กลางวันแล้วอยากกินเพื่อนๆจ๋าเจ้านี้ขายดีมากนี่เพื่อนดูเส้นหมี่ดิ ให้เยอะสี่สิบบาทกินอิ่มทั้งครอบครัวสองคน ได้เลยเพื่อนๆหมูนุ่ม ไม่ค่อยร้อนแล้วเนาะ หิวไม่ได้อุ่นแล้วกินเลย อื้อหือ เจ้านี้เขาน่ารักปิดเทอมลูกชายนะมาช่วยผัด เนี่ยเส้นหมี่นะเพื่อนๆวันนี้คุณพ่อนะทำ กุ้งผัดผงกะหรี่เออแม่ลืมอัดคลิปให้ดูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อื้อหือ คุณพ่อทำกุ้งผัดผงกะหรี่ พอดีแม่หิว ข้าวกลางวันแม่ไม่ได้กิน กินแต่ข้าวเช้ามื้อเดียว ผัดถั่วปลาหมึกพริกเหลือง อื้อหือ กินกับเส้นหมี่ก็อร่อยนะ คุณพ่อเข้าครัววันนี้เพื่อนๆกุ้งผัดผงกะหรี่ เดี๋ยวถ้าแม่อัดคลิปไม่ทันแล้วเดี๋ยวแม่จะให้ดูตอนเสร็จแล้วก็ได้เพื่อนๆ คุณพ่อทำเอง เพิ่งไปซื้อกุ้งกันมาที่ตลาดโกสุมเมื่อกี้ แล้ววันนี้ที่บ้านอ่ะแม่ซื้อเส้นหมี่ราดหน้ามากินแล้วก็มีแกงไตปลาเตรียมไว้ให้คุณพ่อมื้อค่ำ เส้นใหญ่ เนี่ย ไตปลากินกับอ่าไม่ใช่เส้นใหญ่พูดผิดพูดถูกอะไรก็ไม่รู้ไม่มีสติสมาธิเลย กินแกงไตปลากับอ่าอ่าขนมจีน แม่ซื้อไปให้คุณพ่อ ส่วนของแม่ก็กินราดหน้าเส้นหมี่ซื้อมาตั้งแต่กลางวันแล้วเพื่อนๆ ข้าวกลางวันแม่ไม่ได้กิน ก็เลยหิวมื้อเย็นเร็วหน่อย ส่วน กุ้งผัดผงกะหรี่ก็เป็นของลูกแล้วคุณพ่อก็กินได้ เหลือก็ไว้ตอนเช้า เป็นของแม่ได้ คนเรานะเพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคนเรามันก็แปลกนะ เวลาเราซื้อของเขากินบ่อยๆอ่ะพอวันไหนเราไม่ซื้ออ่ะ บางทีเราเบื่อ เราก็อยากกินอย่างอื่นบ้าง เขาก็จะออกอาการสีหน้าไม่ค่อยดีนะตึงๆ แต่เนี้ยเราไม่ได้คิดไปเองนะเราสัมผัสได้จากคำพูดแล้วก็สีหน้า อากับกิริยาอาการอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้คิดมากนะเพราะมันหลายครั้งแล้วเราก็จับจุดได้นิดนึง แต่เราก็ไม่คิดอะไรมากหรอกเพราะว่า เราแค่งงว่า บางทีเรากินเดิมๆอย่างเงี้ยเราก็เบื่อก็อยากกินอย่างอื่นบ้าง เงินก็เงินในกระเป๋าเราเราก็มีสิทธิ์เลือกเนาะ จะอะไรกันมากมาย บางคนก็อยากกิน เส้นเล็กบางคนก็อยากกินเส้นใหญ่บางคนก็อยากกินบะหมี่บางคนก็อยากกินข้าวแกงบางคนก็อยากกินอาหารตามสั่งบางคนก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว มันก็หลากหลายอ่ะ จะให้มานั่งกินแต่เดิมๆมันก็เบื่อ แต่พอเราไม่ได้ไปซื้อนานๆนะกลับไปซื้อทีนึงแบบอากับกิริยาคำพูดหน้าตาอารมณ์แบบ ไม่เหมือนเดิมอ่ะ อย่างเงี้ยทำให้เราไม่อยากซื้อ เพราะว่าคนเราอ่ะต้องมีจิตใจที่ดีบ้าง ใจเขาใจเรา คนเรามันเบื่อได้ บางคนเขาอยากทำกับข้าวกินเองกินฝีมือเขา ใช่ไหมล่ะ ขายของมันต้องใจกว้างๆไม่งั้นลูกค้าหาย แสดงกิริยาอย่างนี้บ่อยๆลูกค้าหาย เงินในกระเป๋าลูกค้าเขาจะกินใครก็ได้ ถูกไหมล่ะ ไม่ใช่พอเขาหายหายไปสักอาทิตย์นึงไปเหน็บเขาไปกินเจ้าอื่นแล้วหรออะไรเงี้ย มันเป็นมารยาทไม่ดี ถ้าคนเขาไม่คิดอะไรเขาก็ปล่อยผ่านถ้าคนเขาคิด เขาจะมองว่าอะไรอ่ะยุ่งเรื่องอะไรของเขาอะ ลูกค้าที่เขาหายไปกลับมาถือว่าดีแล้วแปลว่าเขายังนึกถึงร้านเรา ถ้าหายแล้วหายเลยไม่กลับมาเลย เราจะงงว่าเราทำอะไรผิด ราดหน้าเคียงเอ็มไพร์ค่ะเส้นหมี่หมูนุ่มชิ้นใหญ่ๆ อืม หมูชิ้นใหญ่จริงเนี่ย พริก โอ้ยเมื่อกี้สำลักพริกเพื่อนๆจ๋าจะโชว์หมูให้เพื่อนๆดูว่าหมูอ่ะของร้านเคียงเอ็มไพร์ราดหน้าเพื่อนๆชิ้นใหญ่ใหญ่ เจอพริกเข้าไปเต็มๆเลยเมื่อกี้กินเข้าไป วันนี้แม่ทานราดหน้าเคียงเอ็มไพร์ เส้นหมี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่ให้เยอะแยะหมูชิ้นใหญ่ๆหมูนุ่มๆจุกๆคะน้าอร่อยอร่อยเพื่อนๆจ๋าอ่อนๆอยากกินจ้ะเพื่อนๆจ๋าไม่ได้กินนานแล้ว กินแต่ราดหน้าป้ายเหลืองเซเว่น เคียงเอ็มไพร์เพื่อนๆ เมื่อกี้ป้อนลูกชิ้นคุณพ่อกับคุณลูกไปละลองท้อง แล้วแม่ก็ไปหุงข้าว เดี๋ยวคุณพ่อทำเสร็จจะได้กินเลย เขาก็เหนื่อยทำงานเหนื่อยนะคุณพ่อทำงานเหนื่อยนะ เป็นช่างอ่ะเหนื่อยหมดเขาเป็นช่างที่ปฏิบัตินะไม่ได้เป็นช่างอยู่ในออฟฟิศนะ เป็นช่างที่ลงมือปฏิบัติธรรมเลยอ่ะ พูดง่ายๆเหมือนอยู่ภาคสนามอ่ะ ไม่ได้แบบอยู่ในออฟฟิศนะ เขาก็จะเหนื่อย บางทีหลายวันติดต่อกันมันก็จะมีอาการเหนื่อยสะสม เออพี่ป๊อปแก๊สจะหมดหรือยังมันจะเติม กูกลัวทำอยู่แก๊สหมด ราดหน้าเส้นหมี่จ้า อืม อร่อย นานกินทีอร่อยอร่อย นานๆกินทีอร่อยมาก อร่อย เหมือนจะไม่สบายเนี่ยแม่ซื้อน้ำขิงมากินแบบไม่ใส่น้ำตาล <coughs> เหมือนจะเป็นหวัดภูมิแพ้ <coughs> ต้องรีบดูแลสุขภาพเดี๋ยวเป็นนาน อืม เดี๋ยวกินน้ำอุ่น อืม ชื่นใจ ได้กินของที่อยากกิน ราดหน้าเส้นหมี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแม่รีบไปดูคุณพ่อทำกุ้งผัดผงกะหรี่ก่อนนะเพื่ออัดคลิปความน่ากินมาให้เพื่อนๆดูนะคะ แม่แหม่มลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ ราดหน้าเส้นหมี่เคี้ยงเอ็มไพร์หมูชิ้นใหญ่ๆนุ่มๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า